ฉันบอกแล้ววันนี้ดาวพฤหัสย้าย ดาวพฤหัสย้ายตอน ทุ่ม50 นาที แล้วเดี๋ยวต่อไปอ่ะก็จะแบบดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้น เพราะว่าเดือนนี้มันเป็นเดือนของการ ทำลายล้างสิ่งเก่าที่มันไม่คู่ควรอ่ะทฤษฎีตุลาคมอะเคยได้ยินปะ ดูฉัน ถึงกับต้องซื้อหนังสือมาอ่านเลยนะเธอ กว่าจะทำคอนเทนต์ได้แต่ละอันเนี่ย อุ๊ย มีผู้ชายเปย์อีกแล้ว วันนี้ทำไมคนเยอะล่ะ เขาเข้ามาดูอะไรกันหรอ น่ะ กดหัวใจให้ด้วยอ่ะ Thank you มาใครจะดูดวง ฉันจะดูให้วันนี้ฉันใจดีนะ เพราะว่าวันนี้ดาวพฤหัสย้าย ฉันอยากดู ไปฝึกวิชายุทธมา